กูไม่มี intro อ่ะกูมีแต่ไฮไลท์
ไอ้เชดี โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะ James Start Zero Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่
ตัดไว้ตัดไม้ไอ้สัตว์มันได้ยินเสียงหัวเราะไอ้เหี้ยเจมตัดไม้
ไม่อยากจะเล่น ไอ้เชนี่ เอาไอ้เชนี่
โอ้
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะ
ครับ
James Start Zero Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับเกมที่ไม่อยากจะกลับมาเล่นแต่ก็ต้องกลับมาเล่นนะ ก็คือเกม ROV นั่นเองนะครับผม ชื่อเต็มก็เกม Garena RoV
เย้
เอาไอ้เชนี่
ตามนั้นแหละ
โอเค วันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้เรามากัน3คนเลยนะ ก็วันนี้มีใครบ้างครับว่ามา
ผมจาก channel PS Star ซึ่งยังไม่ได้ทำอย่าเพิ่งดูเลยครับ มีแค่นี้แหละ
นะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดเขาทำช่องมาเลย
ผมเจมาค่ะนึกว่าเป็นโกอูอินเกมนะครับ
อีกคนที่เขาติดปัญหาไปแล้วฮะตอนนี้
ปริศนาไปแล้ว
มา3คนนะ อย่างวันนี้ก็ มาดูกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะจังหวะนี้ <laughs> โอเคไปกันเลยดีกว่า
เราไม่ได้อะไรเลย เออจริง
ใครจะเลือกเล่นอะไรนี่อ้าว
ที่เป็นแหวน
ได้
เข้าหนีมา
ฟินิกฟาร์มเอาไงดีวะเนี่ยจังหวะนี้เอาไงดีกับชีวิตดี
เลือกเลยเอาตัวที่มันเป็น challenge ไป
เฮ้ยตัว challenge เหรอต้องตัวนี้นี่ challenge ที่แท้จริง
ได้เราจะไปด้วยกันดีกว่านะจังหวะนี้เอาชื่อเป่งละ <laughs> เอาไอ้นี่
ไม่ไปกับมึงหรอกไม่ไปกับมึงหรอก
เฮ้ย ไอ้เชนี่
ไม่ต้องยุ่งกู
มาเดี๋ยวไปเลยไป
เอ้ยไม่มีใครเล่นแวนได้เล่นเองจังหวะนี้แวนอีกแล้วคลิปที่แล้วก็แวนได้คลิปที่แล้วก็แวนคลิปนี้ก็แวน
เขาไปเดินเดี่ยว ใช่ชีวิตมันต้องมีแต่แรงอะอะไร
แผ่นแบน
ฉันอยากรวย
มา
โอเคเดี๋ยวเราจะ ตัดมาอีกทีก็คือตอนเข้าเกมมาแล้วดีกว่า โอเคแล้วตัดกลับมาที่เลเวล4เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่รู้ทุกคนหรือยังทุกคนเลเวล4ยังวะ <laughs> ไม่รู้ เย้ย เอลสูยิงกู
เรียบร้อย พูดตรงนั้นยังไงดีนะไม่มีเรื่องเลย กำลังไป
ถอยกว่าเพื่อนถอย
ออกจากกินเล็กนะนะครับ
ไอ้เพื่อนแม่งดูดากูเลย เป็นไงทุกคนฉันสวยไหมฉันฆ่าป่าเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่โต้มึงมาจากไหนเนี่ยนี่เลนเกิล
มาเองเราเองลงมาตามแล้วมันเลย
เอ้าแหวนมึงทำไมเนี่ยแล้วกูต้อง
เพิ่งเห็นเหรอ ข้างบนอยู่กัน2ตัวไม่กล้าไป ไม่2ที่3
ไม่เอลสุมันเดินลงมาไงไม่เลยเดินลงตามมาด้วย
อะไรขนาดนั้น
จวนขึ้นไปแล้ว
แต่ทิ้งไปเลย
ฝั่งเราใครป่าวะ
ได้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 
เอาโดนสกัดโอ้โห3-1จ้า
เฮ้ยนาคอสชิปเป่งแล้ว บายทุกคนบาย
ถอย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 ลิโก้ถอยถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ทันแล้วจ้า ไม่ทันนะ เรียบร้อย
เฮ้ยลิโก้
แต่
โดนงัดโดน น็อกอัพ
โดนดาวกระจายก่อนแล้วก็โดนงัดแล้วก็โดนอีกที
<laughs> จี้สัตว์
สามคือถูกกูโคตรล้ออ่ะ
มันโดนกูทุบ โดนกูทุบก่อนฮัลโหล
เออมึงถูกก่อนดีกว่าใช่ไหม
ทุบงัดชาวชายเนี่ย
เออ อันตีที่คู่คือไอ้ที่คู่ควร เราไปใช้ได้เลยนะ
โอ้ยแข็ง โอ้ยแรงเกิน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นสิวเซียน ก็ส่งชื่ออยู่ว่าสิวเซียน
รู้สึกว่าถ้ากำจัดเตียวเซียนได้ตัวเดียวละ
สิวเซียนแล้วไงก็แพ้ลิโป้อยู่ดีใช่ไหมสิวเซียนอ่ะ
ใช่เตียวเซียนนะแพ้ลิโป้ โดยเฉพาะอันตีอ่ะ
รู้ได้ไง
เฮ้ยศึกษามา
เฮ้ยเกิน
เราวันนี้
โอ้ยข้างล่างผมกำลังโดนลุมตีครับพี่น้อง ส่งด้วย ผู้ติดช่วยอยู่บนหลังคาตกลงมาหายังมอง22ก็ไม่หาย
มีสองว่ะ
ส่งด้วยอันเตะผมนี่24วิเลยนะช่วยกูก่อนก็ได้นะทุกคน
มันปิกตีมันปิกตี
ไปเลยไปตี
อุ้ยเอลสุกอย่างแรงเลยจังหวะนี้เอาไงดี
ตาย
เตี่ยวเซียนต้องมาอีกแล้วน่ารำคาญ
เฮ้ยป้อมเราเสียได้ไง เออ
ชิเป่งลิโป้
ไหนนะ
ลิโป้
ตายขึ้นมา
อ้อเจ็บ
เดี๋ยวสวย เที่ยวแล้วไหน
ช่วยกันตายตอนนี้
ข้างล่างเขาสนุกดี
รู้สึกล้างไม่ดีแปลกๆ
เฮ้ยไอคนปากเสียอย่าตีปากเลยนะลูก
ล้างไม่ดีอีกแล้วเลย ใครก็ได้มาด้วยกันหน่อยจัดการเตี๋ยวเสื้อที
เฮ้ยเอลนอร์มึงโดนกูตุ๋ยแน่
จัดการเตี๋ยวเสื้อให้ท
อ้าวเอลสูเฮ้ยแต่เห็นเอลสูแล้วผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้
ี ข้างล่างเขาทำอะไรกันวะ
โอ้ไม่นะ โอ้โห ผมต่อครับพี่น้อง
โดนไม่ถูกยิงตาย
ด้วยเอเลนอร์
จบละ
โดนผมโดนผีเสื้อสะกิดแตกครับ
ด้านบนได้เลย
เอ้ยกันเลยล่างเลย
เขาดันกลางกับบนกันอยู่
เมื่อแทงด้วยกูแตกทำไมปากกูมันไม่เข้า
กำลังเจาะความบนอยู่ถ้าไม่มีใครมากวน
เขาดัน
ทำไม
นะ ใช่
ไปจับป้อมหมดเลยเออป่ากูแต
ไม่ มีใครไม่มีใครมากวน กำลังพูดว่าไม่มีใครมากวน
โอ้แพ้เสียใจ
เฮ้ย FK
เกินไปนะเนี่ยเอเลนอ
โอ้อย่าทำกู อย่าทำกู
มันจะไปช่วยเขาทันหรือไม่ เออทันแหละ
โอ้แล้วไม่ไล่ตามนะเป็นอะไรอะไรไล่ตามไอ้ตาย
แต่ไม่มี skill แล้ว
เฮ้ยในพงหญ้า
แล้วไล่ตามเขาจะโดนเอเลนอร์สวนกลับ
ได้ไหม
ได้
เฮ้ยลิโป้ได้
แต่ทำการ
ลิโป้ได้
ทำประกัน
เดี๋ยว
อ้าวล้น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 
เอาไงดีคีปอยู่ไหนวะคีปเดินช้ามันเต่า
เกิน
เมื่อกี้เผลอไปตีเอลสุนี่มันยิง แล้วไม่ได้โดนเอเลนอร์เข้าเลย
เฮ้ยเอลสุโอ้ยเจ็บเหลือเกิน
ดันบนเนี่ย
เอ้ยน่าทำลายกับดักเพื่อนทำลายกับดักเห็นว่าวอดวอดทำลายวอด
ทำยังไงวะ
แล้ว
ยืน
ยืนเนี่ยเพื่อนยืนโอ้โห
ไม่รู้
ยืนเฉยๆไหม
เออยืนเฉยแล้วก็โดนแล้วก็โดนกระสุนปริศนาพุ่งใส่หัวปุ๊บ
โอ้ยอ้อ
ไอ้กู
อ้าว
เฮ้ยเรื่องมันเหลือนิดเดียวแล้วใครก็ได้ไปเก็บมาที
ได้เลย ไปใจฉันได้เลย
ไม่ได้มาเล่น2-1ใจเย็นนะฝั่งนี้
โอ้ฉันขอโทษเพื่อนเอา
ร้อย
<laughs> ข้าวแตก
เพื่อน เอา แล้วแลทำอะไร
อ๋อเหี้ย
แลมึงทำอะไร
อะไรไปเอาสู่อยู่
ไม่ก่อนอันเนี้ยก่อนอันนี้มันทำอะไรงงมาก
กูจะเอาไงดีเอาไงดีกับเตียวเซียนดีเข้าก็ตายอย่างไรนี้เอาไงดีวะเนี่ย
ไปเอาอะไรตรงนั้นก่อน เฮ้ยได้ เกมอะได้แต่เกมมันเล่นเปรตเลย
มันโลหมดเลยอะ เป็นบอลแม่งไอ้นี่ว่ะ
กูขอทับดาวไปหน่อยเถอะ
มีแต่ไอเดียตามทันนี่ใช่ไหม
เฮ้ยนาคอสอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยได้แล้ว นักจัด
แตก
เปิดแม่งเลย
เอาดาวเลยเอาดาวเลยมา
เดี๋ยวเวลาเองนะ
โอ้ยแตกแน่ๆกู
และแตกแน่เอาที่หายแล้วกูแตกก่อนแน่ คิดกัน
ไม่ไหว
ฉันโดนดาร์กตบ4-5 ทีฉันก็จะแตกแล้วเนี่ย
ไม่ไหวจังหวะนี้ไม่ไหว เรียบร้อยดักแตก
เป็นไรเลย
ฉันเกลียดแกไอ้แรดฉันอุตส่าห์ตีตั้งนาน
ไม่ได้ไอ้สูมาเกีย
ไม่ไหว
ซอส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นอยู่เก่งไอ้ดีแล้วไม่ได้ คือทุกคนคิดดูนะครับคือผมมาเอาเวทป่าฝั่งเดียวกันอะแล้วเพนก็อยู่ข้างๆผมอะแล้วเพนก็เหมือนแบบคิดในใจว่า มึงเอาไปเถอะไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้แล้ว คือผมก็ต้องมาเอาบัฟบีนะ เฮ้ยรีบปล่อยมังกรเกิน
อยากได้ป้อมขนาดนั้นเลย
ปล่อยมังกรบ้าอะไร
<laughs> อยากได้ป้อมขนาดนั้นเลย
เฮ้ยกูเหมือนเห็นชะตาขาดข้างบน
โอ้ย เจ็บเหลือเกิน
กลับมาก่อน กูเหมือนเห็นชะตาอนาคต
โอ้โหชิปเป่งข้างล่างก็
กลางที่เข้า แวนกลางที่เข้า
อ้าวชิป
ไม่ทันแล้ว
ยังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยเอา
กลับไปเลย
<laughs> ยังไงดี
อะไรวะไอ้ละเนาะ
กลับบ้านไปเลย
โอ้ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไม่ใช่กลับแบบนั้นเพื่อนวัดกลับอ่ะแต่ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันแล้ว เองจะแต่ไอ้นั่นมันเปิด skill ulti ไปแล้วนะไอ้
ไม่กล้าหรอ
ไม่ได้ก็ไม่ได้หรอก อ๋อชาติขอโทษ ไม่เป็นไร
อืม
เด็กชนะที่ป้อมครับพี่น้อง เอาป้อมฝั่งนู้นหมดเลย น้อยใจมาก เอโรนอมันหักโหดมากเลย
โอ้แม่งตีมังกรเสร็จ
ก็ไม่แปลกนะครับที่เอโรนอฝั่งนู้นจะเกิดดูเงินของเขาสิครับ
ต่อหน้าตา
ใช่ครับ แล้วมาดูเงินที่ป่าฝั่งกู
มันน้อยใช่ไหม
เอ็นดอเอ็นดอเอ็นดอเดี๋ยว
เห็นแล้ว
โอเคปิดตัวนี้ก่อนตัวปิดจ็อบ
ชิปเป่งแต่ต่อหน้าตากูเลย
ที่เหลือฝั่ง ที่เหลือก็จะเป็นขนมปอกเปี๊ยะหรอก
ไอ้กลางที่เข้า
เฮ้ย เดี๋ยวคิด เอ้ยแต่ลุมบนนะดิลุมบนล่าง เอ้ยเอาเลยเอาป้อมกลางเลยเอาให้แตกเลย
ไม่ได้เหรออะไรมันไอ้นี่ล่างดันมา
เออ แยกบอลอยู่แยกบอลอยู่ใจเย็นใจเย็น ผมไม่ใช่พระเจ้าครับ โดนแล้ว
โอ้ยไอเล่บักหานี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จะเรียก ไอเตียวเซียน
คือผมทำอะไรผิดครับ
<laughs>
ผมก็อยู่ฝั่งคุณนะ
มันจะตายแล้ว
จะช่วยคุณด้วยสิ
โอ้ไม่
ลงไม่เข้า
อ้า
แล้วทำไมไม่ช่วยกันเลย วาย
ทำไม่ได้
คือบอกใจกูเอาไม่ช่วยกู
ทำไม่ได้
กูตายตั้งนานแล้วอย่ามาถามหา
ทำไม่ได้เมื่อกี้ กำลังเจาะป้อมอยู่ทำไม่ได้
ไปแล้ว ไอ้ห่า
เฮ้ยไปเอาได้สักตัวจังหวะนี้ พร้อมละ
กูเกลียดนายไอ้แรดไอ้หน้าด้าน
ปกติดีเนี่ย
มันลาสกูต่อหน้า
โทษทีหัดลืมเนี่ย
เออไปดีด้ากันเถอะจังหวะนี้
นู่นต้องไอ้นี่ก่อน ตรงนี้ก่อน ข้างบนอ่ะ
เอาเลย
เอาเลยตีไปก่อนกำลังไป
แรตตี้ระวัง
กำลังไป
ก็บับแดงก่อน ดูที ดันมาเลยดันมาเลยดูทีตรงนี้ให้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโลโมไข่เอง
เฮ้ย หาโลมประเภทไหนวะเนี่ย นี่มันโลมเอาตัวรอดแบบ100%เนี่ย
โลไม่มีของกันเวท
เย้ ย
ได้นะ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 
เข้าเลยเข้าดิเข้าหน่อย ถอยเลยถอยเลยไม่ต้องละ
มันไม่ต้องมีไข่มีไข่
อยากให้ไล่เฉย
ลาก่อนทุกคน
เฮ้ยแต่หนึ่งนะ โอ้ยแม่ง
ก็มึงอยากตายมากนะอยู่กูไล่ให้ ยังไงมึง พลิกเลยนะพลิกเลยนะ ตีป้อมรออะไรตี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 
เอลนอ
ตี
คืองงมากว่าเมื่อกี้กูรอดได้ไง แล้วก็งงว่ากูฆ่าได้ไงด้วย
เจาะป้อมซะเดี๋ยวนี้ <laughs> เจาะป้อมซะเดี๋ยวนี้
เอ้ามึงยิงกูเหรอ
ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ
แตก
ยิงเหรอ
เฮ้ยยิงเหรอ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 ยิงดิยิงดิ
ไอ้เหี้ยนี่ อิตาลี
รำคาญเนี่ยแค่นั่นแหละ
เออ
เนี่ยเตี่ยวเสียมันกวนตีนจะเป็น
เฮ้ยและมันกีฬาครับทุกคนดูกันแล้ว ผมเข้าไปทีละครั้งแม่งแล้วลาดผมทุกครั้งครับสมชื่อคำว่าแลด ไอ้แลด
ว่ารัก
เอออย่างนี้
แม่ง
คนแทงป้อมมาเข้าใจกัน
มึงมันไอ้แลด เฮ้ย
โอเค
รับ damage ไป100,000ไอ้เหี้ยไม่ตำแหน่งไหนวะ
ฆ่าได้สอง ฆ่าได้สองตัวตายหกจังหวะนี้โอเค
เออดี
set item ก็ตามนี้ เอาไปใช้กันได้
ไปกันได้เลยเหรอใจเย็นดี
นี่แจกกันไปเลยนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วขอเอ้ยมีนี่หว่าคุณเพชรจะฝากอะไรหน่อยไหม
โอเค ก็สำหรับผมนะครับ ผมกำลังจะสร้างตัวก็คือเปิดช่อง PS Star นะครับ ก็ อาจจะสร้างช่องเร็วๆนี้ ก็ขอให้ถ้าสำหรับคนที่ชอบในตัวผมและการสไตล์ในการเล่นนะฮะก็สามารถรับชมได้ ผมอาจจะ stream เกมอื่นด้วยโดยไม่ใช่ RoV นะครับ อาจจะ stream เกมอย่างอื่นใน PC นะครับ แต่ตอนนี้คือรอของอยู่ ผมรอของแล้วก็จะลงคลิปในเพจของ PS Star ใน Facebook ก่อนค่อยไปลงใน YouTube ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณเจม เจมอะไรวะ
<laughs> แค่นี้
<laughs> หยอกหยอกหยอก เจมสตาร์คือไอ้ซีโร่
ซีโร่อะ แค่นั้นแหละ
ก็ เขาเป็นเพื่อนผมนะคนนี้เขาเป็นเพื่อนผม ก็เล่นด้วยกันมาตลอดครับ
ใช่
ส่วนอีกคนนึงคือบุคคลปริศนาครับ ไม่ต้องไปสนใจเขาเขาพูดอะไรก็ไม่ต้องรู้เรื่อง
บุคคลนั้น
หยอกหยอก
ก็คือลิโป้คนนั้นนั่นเองนะจังหวะนี้โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของ James Start Zero กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีแฟนเพจแล้วนะตอนนี้แฟนเพจก็
บา ย
เชี่ยดิ
แฟนอะไร
ตอนนี้ก็มีแฟนเพจแล้วนะแต่แฟนเพจก็จะเงียบเหงาพอสมควรนะเนื่องจาก
หยอกหยอก
ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นด้วยนะจังหวะนี้มีแต่คนเข้ามาดูนะไม่มีอะไรเลย
แฟนเพจเป็น แฟนเพจที่สะอาดมากเลยครับเป็นแฟนเพจที่สะอาดอะไร
มันล้างล้างจะสะอาดเลย
เฮ้ยแต่มันแต่เป็นเพจเป็นแฟนเพจที่ทำให้อิ่มเหมือนกันนะเว้ยว่าง
แล้ววะ
ขนมว่างเลย ก็เป็นคนนี้อาหารว่างไงอาหารว่างเลยขนมว่างด้วยเลยทำให้อิ่มท้องเลย
ว่า
โอเค
เป็นเพจที่ทำให้ผมรู้สึกดีมากครับ
ไอ้เชี่ยนี่โอเคไม่มีอะไรฝากแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
บายจ้า
เย่